สำหรับช่วงนี้นะคะก็จะพาไปกราบหลวงพ่อหายกันที่วัดน่วมกานนท์จังหวัดสมุทรสาคร และไปต่อกันที่วัดท้ายน้ำนะคะ ไปร่วมสร้างอุโบสถกันต่อนะคะ เพื่อเป็นมหามงคลบุญใหญ่ร่วมกัน แล้วก็กลับมาเจอกันเบรกหน้าค่ะ
วันนี้ทางรายการจะพาคุณผู้ชมมากราบขอพรหลวงพ่อหายพระปางเปิดโลกซึ่งท่านมีอายุเก่าแก่กว่า 200 ปีที่วัดน่วมกานนท์จังหวัดสมุทรสาครค่ะ
กราบนมัสการค่ะพระอาจารย์อยากทราบประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อหายค่ะว่าท่านมีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้างคะ
เจริญพร มีสองผัวเมียซึ่งเป็นพี่ชายของนักร้องดังนะ
ค่ะ
ที่เป็นลูกศิษย์ที่นี่อยู่ก็เอาพระเนี่ยมาฝากเอาไว้โดยที่ความคุ้นเคยกันรู้จักสนิทสนมกันเป็นลูกศิษย์กันก็เลยรับฝากเอาไว้เขาบอกว่าตอนนี้กำลังถมที่จะปลูกบ้านถ้าปลูกบ้านเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเอาพระองค์เนี้ยกลับไปบูชาอยู่มาประมาณสักเดือนหนึ่งภรรยาก็โทรมาบอกว่าพี่เขาป่วยกระทันหันหมอบอกว่าเป็นโรคลิ่มเลือดอุดตัน
ค่ะ ค่ะ
จะต้องผ่าตัดด่วนอาตมาก็เลยนั่งพิจารณาดูแล้วก็ มองไปมองมาก็นึกถึงพระองค์นี้ที่ก็ฝากเอาไว้ว่าถ้าเราถวายพระนี้ให้เป็นของพระศาสนาน่าจะบุญกุศลอะไรเราก็คิดไปเรื่อยก็เลยบอกภรรยาเขาว่าพระที่ฝากไว้เนี่ยถวายเป็นของพระพุทธศาสนาเผื่อบุญกุศลอันนี้จะได้ช่วยภรรยาเขาบอกว่าต้องถามสามีเขาก่อน
ค่ะ
แต่ตอนนี้สามีกำลังเข็นเข้าห้อง ICU แล้วกำลังจะผ่าตัด
ค่ะ
แต่ก็ยังมีสติอยู่ภรรยาก็เลยไปกระซิบข้างหูว่าอาจารย์เขาบอกว่าให้ถวายพระที่ฝากไว้
ค่ะ
ให้เป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาสามีเขาก็ยักหน้าเขาก็เลยโทรมาบอกแต่มาก็เลยบอกว่าก็ขอโมทนาสาธุ อาตมาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้นะพระที่ถวายเนี่ยจะตั้งชื่อให้เป็นนิมิตหมายกับเราที่
ค่ะ
ดีคือให้ตั้งชื่อพ่อหาย
ค่ะ
ในฐานะที่เราหายจากป่วยไข้
ค่ะ
โดยที่เรียกว่าปาฏิหาริย์ก็ว่าได้จนอาจารย์รัตน์เลขานิเทศหนฟันธงก็มาคุย คุยไปคุยมาก็เห็นชื่อแปลกเหมือนกันก็ถามว่าอาจารย์ทำไมถึงชื่อหลวงพ่อหายอาตมาก็เล่าตั้งแต่ต้นให้เขาฟังเขาก็เลยลง
ค่ะ
YouTube ตั้งแต่นั้นแหละคนก็เลยเริ่มรู้จักหลวงพ่อหายตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา
ค่ะ
ศรัทธาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถที่จะไปบังคับจิตใจของใครได้ แล้วแต่บุญกุศลของใครที่สร้างถ้ามันเป็นโรคเวรโรคกรรมที่รักษาไม่หายที่เขาป่วยเขาอะไรแล้วสามารถที่มาบนบานแล้วเขาหายอันนั้นก็เป็นความเชื่อส่วนหนึ่งแต่ก็ไม่ได้สอนให้งมงายสอนให้เชื่อเหตุเชื่อผล
ค่ะ ค่ะ
ห้ามพลาดค่ะ วันหยุดแบบนี้ขอเชิญชวนคุณผู้ชมมาไหว้พระขอพร และได้มาร่วมกันสร้างวิหารคลุมพระนอนองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสมุทรสาครที่วัดน่วมกานนท์กันนะคะ บุญมาฝากคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการกันค่ะ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายวันนี้เป็นวันพุธที่ 17 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ก็ได้ดำเนินการสร้างพระประธานในอุโบสถเป็นรูปหล่อหลวงพ่อชินราชซึ่งจะได้ประดิษฐานในอุโบสถของหลวงพ่อเงินพุทธโชติประจำอุโบสถวัดท้ายน้ำวัดเก่าหลวงพ่อเงินเพราะฉะนั้นในงานนี้ก็ถือว่ามีญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้มาร่วมกันมากมายได้ทำการหล่อรูปจำลองหลวงพ่อพุทธชินราชและก็โมคคลาสารีบุตรเป็นที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วขอขอบอกขอบใจญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ได้ให้ความเมตตาอนุเคราะห์ร่วมเป็นเจ้าภาพในการเททองหล่อพระประธานประจำอุโบสถของวัดไทยน้ำของเราเพราะฉะนั้นญาติโยมท่านใดที่จะร่วมอนุโมทนาเพิ่มเติมก็ยังทำได้เพราะว่าในขณะนี้คณะช่างก็ได้ดำเนินการหล่อและก็ได้ดำเนินการตกแต่งเพื่อให้เข้ารูปทรงให้สวยงามสืบต่อไปคณะช่างได้ดำเนินการปฏิสังขรณ์อุโบสถของเราในตอนนี้พื้นเทเรียบร้อยหมดแล้วก็เหลือแต่เสาที่จะได้ดำเนินการก่อตั้งขึ้นมาแล้วก็ในอนาคตต่อไปก็คือจะได้ทำแผ่นฝ้าแล้วก็ทำจั่วทำหลังคาทำหน้าต่างประตูสืบต่อไปในอนาคตก็ถือว่าทุกคนมีส่วนร่วมแล้วก็ได้มีโอกาสได้ดำเนินการตามที่ท่านสาธุชนทั้งหลายได้เห็นอุโบสถของเราที่กำลังบูรณะปฏิสังขรณ์อยู่ในขณะนี้ในการบูรณะปฏิสังขรณ์อุโบสถหลังนี้ถือว่าเป็นโชคดีของพี่น้องท่านสาธุชนทั้งหลายบุคคลที่ได้มีโอกาสสร้างอุโบสถนั้นเพราะเป็นที่เกิดแห่งพระสงฆ์ไทยเราที่ได้ถือว่าอุโบสถนั้นเป็นแขนงหนึ่งที่พระสงฆ์เราถือกันเป็นหลักก็คือใครจะอุปสมบทก็ต้องบวชในอุโบสถญาติโยมท่านใดมีความประสงค์ที่จะร่วมอนุโมทนาในการสร้างอุโบสถนั้นก็ถือว่าเป็นบุญอย่างมหาศาลไม่ว่าจะเป็นช่อฟ้าใบระกาประตูหน้าต่างป้าท่านใดมีความประสงค์ที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพก็ขอเรียนเชิญได้ทุกวันทุกเวลาเพราะว่าในการบูรณะปฏิสังขรณ์นั้นทางคณะช่างเราก็ได้ดำเนินการไปตามระเบียบตามวาระอาตมาก็จะได้ดำเนินการในการที่จะได้ให้เจ้าภาพได้มาร่วมกันบูรณะปฏิสังขรณ์โดยพร้อมเพรียงกันก็ขอเจริญพร
มหาบุญมุ่งศรัทธาสู่บุญใหญ่ ร่วมบูรณะอุโบสถเก่าแก่กว่า 71 ปี วัดท้ายน้ำ วัดเก่าหลวงพ่อเงิน อำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตร
สวัสดีค่ะดิฉันลุงวิการอมรบุญยสิทธิ์ทิพย์นะคะ ซึ่งเป็นโยมอุปถัมภ์ของวัดท้ายน้ำแล้วก็เป็นกรรมการของวัดท้ายน้ำมาหลายสิบปีแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้เป็นวันดีที่เราได้มีเจ้าภาพที่ท่านมีจิตศรัทธา ได้เป็นเจ้าภาพหล่อพระพุทธชินราช เพื่อที่เราจะเอาไว้ในอุโบสถหลังใหม่ของวัดท้ายน้ำให้ลูกหลานที่เข้าไปอุปสมบทได้กราบไหว้พระพุทธชินราชองค์นี้ ซึ่งจะอยู่ในอุโบสถหลังใหม่ของวัดท้ายน้ำซึ่งตอนนี้อุโบสถของวัดท้ายน้ำของเราได้ 60% แล้วค่ะ ทุนทรัพย์ที่พ่อแม่พี่น้องได้โอนเข้าบัญชีบูรณะอุโบสถ เราจะเอาไว้บูรณะอุโบสถของวัดท้ายน้ำหลังใหม่ทุกบาททุกสตางค์ค่ะ เพื่อที่ว่าอุโบสถของเราจะได้เสร็จสมบูรณ์ และไว้เป็นที่อุปสมบทของลูกหลานสืบเนื่องต่อไปค่ะ ผู้มีจิตศรัทธาที่มาร่วมบุญนะคะ เราก็จะมีวัตถุมงคลของวัดท้ายน้ำส่งกลับคืนไปให้ท่าน ไว้บูชาเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ เราก็จะเอาเงินตรงเนี้ยไปสมทบทุนบูรณะอุโบสถให้เสร็จสมบูรณ์เช่นกันค่ะ พ่อแม่พี่น้องที่มีจิตศรัทธามาร่วมบูรณะอุโบสถของวัดท้ายน้ำให้เสร็จสมบูรณ์ด้วยกันนะคะ เพราะว่าเป็นบุญใหญ่ค่ะ ต้องอาศัยพ่อแม่พี่น้องผู้มีจิตศรัทธาร่วมๆกันหลายๆฝ่าย อุโบสถของเราถึงจะเสร็จสมบูรณ์ไปได้ด้วยดี ขอกราบขอบพระคุณค่ะ